อย่าง300วันมีการประชุมหยุดมันซะ296วัน อีก4วันไม่ได้ไปทำงานนะครับไปเบิกเงิน ต้องสร้างค่านิยมใหม่ที่มันสร้างสรรค์ต้องบอกเขาว่างานทุกงานมีเกียรติมีศักดิ์ศรี สอนเด็ก ลูกหลานเราให้เป็นผู้ประกอบการ ไม่ใช่เอะอะรับราชการเอะอะรับราชการบอกเบิกได้ ป่วยแล้วเบิกได้ เบิกได้เยอะไหมเบิกได้7ชั่วโคตร
ไม่ได้แค่ตัวเอง
เบิกได้7ชั่วโคตรแล้วท่านประธานครับรัฐวิสาหกิจยิ่งแล้ว ผมไม่รู้จะที่อื่นจะหยุดเท่าไหมแต่รัฐวิสาหกิจหลายแห่งหยุดเยอะไปหมด เสาร์อาทิตย์ก็หยุดชดเชยก็หยุด หยุดหมดวันลาไปดูสิครับ ลากิจลาป่วยลาพักร้อนลาพักผ่อนลาโอ้โหหรือบางทีไปทำงานโรงงานบอกลาอะไรได้บ้างมันบอกลาได้2อย่างคือลาออกกับลาตาย
สุดท้ายไม่กล้าลาเลย
ไม่กล้าลา แต่ถ้าทำงานในภาครัฐเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลรัฐวิสาหกิจโอ้โหวันลาเยอะจริงๆแล้วยิ่งถ้าทำงานสูงๆนะครับเป็นให้ได้ถึงวุฒิสมาชิกนี่ตลอดอายุของการประชุมสภาไม่ต้องไปเลยครับ ไม่ต้องไปเลยครับอย่าง300วันมีการประชุมหยุดมันซะ296วัน อีก4วันไม่ได้ไปทำงานนะครับไปเบิกเงิน